สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาทำบ้าน ทำบ้านอีกแล้วเหรอ ใช่ครับทุกคนทำบ้านอีกแล้ว บ้านที่ผมจะทำก็ตรงนี้เลย ก่อนอื่นผมก็ต้องมาเคลียร์พื้นที่ตรงนี้กันก่อน แต่ตอนนี้ผมก็ยังไม่เคลียร์พื้นที่หรอก เดี๋ยวอีกสักพักผมค่อยมาเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ บ้านที่ผมจะทำก็ไม่ยากนะทุกคน มันก็ไม่ยากแหละก็ทำง่ายๆผมก็จะทำด้วยบล็อกคอนกรีตนะ ตอนนี้ผมมีบล็อกคอนกรีตเตรียมพร้อมแล้วหรือยังเนี่ย อืม ตอนนี้ผมมีบล็อกคอนกรีตเตรียมพร้อมเลย แล้วก็บล็อกคอนกรีตสีดำ และตอนนี้แปลงข้าวตรงนี้ก็ได้ปลูกข้าวเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ก็ยังปลูกไม่เต็มหรอกก็ปลูกไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีเวลามาฟาร์มข้าวตรงนี้เลย มัวแต่ไปหาบล็อกคอนกรีตแล้วก็หาบล็อกอื่นๆเพื่อเอามาทำบ้าน ของตกแต่งภายในบ้านก็ไม่มีอะไรก็จะมีประมาณนี้แหละทุกคน ของตกแต่งภายในบ้านเนี่ย ไม่มีอะไรเยอะแยะ อืม เดี๋ยวผมขอไปนอนก่อนตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วด้วย จากเมื่อ part ที่แล้วที่ผมได้ไปหาม้าก็ถือว่าโอเคนะได้ม้ามาหนึ่งตัว เดี๋ยวผมว่าผมจะไปหาม้ามาอีกนะ เดี๋ยวค่อยไปหานอกรอบแล้วกัน ขอไปดูด้านในก่อน ด้านในก็ยังเหมือนเดิมนะทุกคน ไม่ได้ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมเลย และตอนนี้ผมก็ยังงงอยู่นะว่าทำไมพื้นหญ้าตรงนี้มันไม่ยอมขยายไปไหน ผมคิดว่าที่มันไม่ขยายก็คงเป็นเพราะที่มันอยู่ในถ้ำนะ มันก็เลยเป็นแบบนี้ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะทุกคนว่ามันเกี่ยวหรือเปล่า แต่ผมคิดว่ามันก็ไม่น่าจะเกี่ยว อันนี้ก็ไม่รู้จริงๆนะ โอเคมาทุกคน เดี๋ยวผมขอไปนอนแล้วก็ไปขุดทำบ้านกัน กินอาหารก่อน ตอนนี้อาหารลดไปสามขีด โอเค มา เดี๋ยวเราจะไปนอนกันก่อน นอนที่ไหนดีวะเนี่ย นอนที่บ้าน เอ็น พี ซี แล้วกันนะ เพื่อประหยัดเวลาด้วย ไม่อยากไปนอนที่ไหนไกลหรอกอ่ะแล้วก็อีกอย่างนะ บ้านตรงนั้นผมก็ได้ทำใหม่ หมายถึงว่าบ้านตรงนี้เนี่ย ผมก็ได้ทำการแบบว่าดัดแปลงมันนิดหน่อยนะ ก็จะประมาณนี้แหละทุกคน ด้านในเนี่ย แบบนี้เลย แล้ว เอ็น พี ซี ไปอยู่ไหน เอ้าทุกคน เอ็น พี ซี หายเฉย เอ็น พี ซี ที่มาอยู่บ้านตรงนี้หายเฉยเลยทุกคน ไปไหนแล้ววะเนี่ย ก็น่าจะไม่ได้อยู่ที่บ้านหลังนี้แล้วนะ มี เอ็น พี ซี หนึ่งตัวไปอยู่ที่บ้านหลังนั้นเป็นที่เรียบร้อยนะ แค่หนึ่งตัว อาชีพก็ได้เปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยนะ อาชีพก็จะเป็นอาชีพที่ทำไร่ทำนาตรงนั้นเลย เอาละทุกคนเดี๋ยวผมขอนอนกันก่อนเลย ของที่ผมจะต้องเตรียมก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคน มีแค่ pickaxe แล้วก็ shovel โอเคมาทุกคน เดี๋ยวผมก็จะเริ่มขุดกันเลย ผมก็จะขุดประมาณสักกี่บล็อกวะเนี่ย เราจะนับจากตรงนี้หนึ่ง สอง สามเฮ้ยเดี๋ยวกี่บล็อกวะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบขุดทั้งหมดสิบบล็อกนะทุกคน ตรงนี้มันก็จะดูแบบไม่เป๊ะหรอก เดี๋ยวผมค่อยมาขุดตรงนี้ทีหลัง โอเคมาทุกคน ได้เวลาที่ผมจะเริ่มขุด เอาละทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ขุดเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ตรงนี้ผมก็จะทำเป็นพื้น ตรงนี้เป็นห้องนอน ส่วนตรงนี้จะเป็นห้องสมุด แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าผมขุดถูกหรือเปล่า ผมคิดว่ามันน่าจะใหญ่เกินไป แต่ก็ไม่เป็นไร มันก็แค่ขุดไว้เฉยอันนี้ โอเคมาทุกคน ได้เวลาที่ผมจะวางบล็อกคอนกรีต แต่ตอนนี้ผมต้องเก็บของก่อนนะ ตอนนี้ในตัวของผมมีหินค่อนข้างที่เยอะเลยที่ผมว่าผมเก็บไว้ที่นี่ก่อนละกัน อืม เก็บ stone ไว้นี่ เก็บไว้ให้หมดนี่เลยละกันนะ อืม ก็ทำการเก็บไว้ก่อนเลยละกันนะ แล้วก็ดินด้วยดินเก็บไว้ไหนดี ดินขอเก็บไว้ในกล่องนี้ก่อนละกัน เก็บไว้ในกล่อง shulker box นี่แหละ ดินมันก็ยังจำเป็นนะ ผมจะไม่ทิ้ง เพราะว่าเผื่อบางทีผมอาจจะไปถมที่ก็ได้ ขอทิ้งนี่เลยทิ้งถ่าน ทองแดง โอเค มา เดี๋ยวเราก็ จะมาเริ่มทำกันเลย ก่อนอื่นเราต้องเตรียมบล็อกคอนกรีตมาก่อน บล็อกคอนกรีตผมก็จะขอใช้หมดเลย มีทั้งหมดกี่ชุดวะเนี่ย เดี๋ยวนะ อันนี้ยังไม่ใช่บล็อกคอนกรีตนี่ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน อันนี้ก็ยังไม่ใช่ โอเค ก็มีประมาณนี้แหละ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด มีทั้งหมด สิบเจ็ด ชุด ผมก็จะนับแบบรวมๆเลย เพราะว่าหนึ่งแถวมันก็มีอยู่เก้าชุดใช่ไหม หนึ่งแถวมีเก้าช่อง เออ ประมาณนี้แหละ มาทุกคน อันดับแรกที่เราจะทำนั่นคือการทำพื้นกันก่อน เราจะเริ่มจากการทำพื้นแบบนี้เลย พื้นก็ไม่ยากมาก มันจะยากตอนที่ผมทำการขุดตรงนี้แหละ มันต้องมากะระยะด้วยว่ามันถูกทางหรือเปล่า ทำไปทำมาผมไม่แน่ใจเลยว่ามันจะถูกหรือเปล่าเนี่ย เหมือนที่ผมได้ลองทำดูไหม เพราะว่ามันก็น่าจะเหมือนแหละ อ่า อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะทุกคน อันนี้เป็นห้องนอน ไฟที่ผมจะแปะผมก็ขอใช้เป็นโคมไฟนะ ผมจะใช้เป็นโคมไฟนี่แหละ แล้วบล็อก slime light ที่ผมขุดมานี่ผมก็จะมาแปะไว้ตรงนี้ มันจะเป็นยังไงก็ต้องมารอดูทีหลัง เพราะว่าตอนนี้มันก็ยังไม่เป็นรูปเป็นร่างนะ ตอนแรกผมก็คิดไม่ออกนะว่าผมจะทำอะไร ตอนแรกก็คิดว่าจะทำเป็นที่เปลี่ยนอาชีพนะ ที่เปลี่ยนอาชีพให้กับ เอ็น พี ซี แต่ผมคิดไปคิดมา มันคงเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะว่าผมทำที่เปลี่ยนอาชีพให้กับ เอ็น พี ซี ไม่ได้ เพราะมันเยอะเกินไป ทำไปผมก็ไม่ได้แลกของนะ แค่ทำไปให้มันเปลี่ยนอาชีพเฉยๆเนี่ย ผมก็เลยไม่ทำดีกว่า ทำเป็นบ้านของผมนี่แหละ ก็เป็นการทำตกแต่งแมปเฉยๆก็ได้นะ เอาล่ะทุกคน ตอนนี้ห้องสมุดก็ใกล้จะเสร็จแล้ว เหลืออีกแค่วางบล็อกนิดเดียว ทำไมตรงนี้มันดูมืดจังเลยวะเนี่ย ไม่ได้แปะท็อตด้วย พอมีท็อตหรือเปล่า ท็อตไม่มี โอเค วางไปเรื่อย ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวนะ วางมาตั้งนานยังไม่วางผิดเลย เพิ่งมาวางผิดหนึ่งบล็อก โอเคทุกคน ตอนนี้ก็ได้ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยพื้นตรงนี้ สิ่งที่ผมจะทำต่อไปนั่นคือกำแพงตรงนี้ทุกคน เราต้องแปะกำแพงกันก่อนเลย โอเค ขอถือของสองมือแล้วกัน เราจะเริ่มจากการวางแบบนี้ เดี๋ยวผมขอทำเป็นขั้นบันไดก่อนนะทุกคน ตรงนี้ก็ไม่ต้องปิดนะ เพราะผมจะทำที่วางเตาเผา เออ แบบนี้แหละ ต้องต่อแบบนี้ขึ้นนะ เดี๋ยวมันจะต่อไม่ถึง มันต่อถึงหรือเปล่าเนี่ย มันต้องกระโดดต่อด้วย มันต่อไม่ถึง แล้วก็ต้องต่อให้มันเป็นขั้นบันไดแบบนี้โอเคขอต่อให้มันเป็นขั้นบันไดก่อน แบบนี้โอเคมาเดี๋ยวเราก็จะเริ่มต่อจากฝั่งนี้กันก่อนเลย ต่อไปแบบนี้ถึงไหนแล้วเนี่ย โอเคประมาณนี้แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ด้วยปิดไปให้หมด ผมก็จะพยายามตัดให้น้อยที่สุดนะทุกคนแต่ช่วงนี้ผมก็อาจจะตัดไม่เยอะก็ได้หรืออาจจะตัดเยอะนะตรงนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรแค่วางบล็อกให้มันเป็น รูปแบบกำแพงเฉยๆมันก็ไม่มีอะไรยุ่งยากหรอกเอาล่ะทุกคนตอนนี้ก็ใกล้จะวางเสร็จแล้วเอ้ยตรงนี้ยังวางไม่เสร็จนี่หว่ามันต้องต่อขึ้นแบบนี้โอเค แบบนี้เลยละกัน เหลือสองช่อง โอเคเสร็จเป็นที่เรียบร้อยต่อไปตรงไหนอีกวะเนี่ยเดี๋ยวผมต้องวิเคราะห์ก่อนนะไม่แน่ใจว่ามันจะถูกหรือเปล่าอืมก็จะประมาณนี้แหละมาต่อไปแล้วก็ทำการกระโดดก่อนกระโดดต่อบล็อกแบบนี้ตอนนี้ผมรู้สึกงงกับฝั่งนี้มากเลยไม่รู้ว่ามันจะต้องต่อยังไงนะต้องลองทำผิดๆถูกๆแหละถึงมันจะรู้เพราะว่าผมก็จำแบบมันไม่ได้นะมันก็ไม่ต้องเป๊ะอะไรขนาดนั้นหรอก โอเคทุกคนตรงนี้ก็ได้ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยต่อไปตรงนี้เราก็ต้องปิดนะตรงนี้เหมือนกันเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถูกต้องหรือเปล่าวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มจะงงแล้วทุกคนตรงนี้สองช่องโอเคแบบนี้แหละตรงนี้แล้วก็ปิดไว้ ใช่หรือเปล่าวะเนี่ยโอเคใช่เลยทุกคนผมจำได้ตรงนี้มันต้องติดกันกับฝั่งนี้นะ ต่อไปด้านในตรงนี้ก็ปิดไว้แบบนี้เลยไม่รู้ความสูงมันเท่าไหร่ความสูงมันจะประมาณนี้แหละทุกคนโอเคปิดไว้แบบนี้ แล้วก็ขอบขอบบริเวณตรงนี้ก็ปิดให้หมดเลยนี่ไงตรงนี้ ตรงนี้ก็ปิดไปให้หมดเลยนะทุกคนต้องกระโดดต่อแบบนี้หรือเปล่าเนี่ยต้องกระโดดต่อด้วยมันต่อไม่ถึงโอเคแบบนี้ ขอต่อห้องนี้มันเสร็จกันก่อนตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะใกล้มืดแล้วหรือยังเนี่ยขอไปดูก่อน อืมตอนนี้ก็ยังไม่มืดนะก็อีกนานอยู่กว่าจะมืดเนี่ยเอาละทุกคนตอนนี้ห้องนอนก็ได้ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยห้องนอนมาดูแปลกๆกันเนี่ยแปลกมากเลยเฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้ผมก็ต้องปิดไปด้วยโอเคปิดตรงนี้ไป ตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับทุกคนต่อแบบนี้ตรงนี้เป็นห้องสมุดนะห้องสมุดทำไมมันดูใหญ่อย่างเลยวะเนี่ย ผมว่าผมน่าจะกะผิดแหละตั้งแต่ตอนแรกเลยเนี่ยเอาแล้วด้านบนด้านบนผมยังไม่ได้ต่อเลยนี่ไงด้านบนตรงนี้ก็ต้องทำด้วยนะ ผมลืมได้ไงครับเนี่ยนี่แหละจะเป็นจุดที่ยากที่สุดเพราะว่ามันต้องกระโดดต่อแบบนี้ โอเคเดี๋ยวไว้ต่อทีหลังก็ได้ต้องทำแบบนี้กันก่อน แล้วประตูด้านหน้ามันทำไงวะเนี่ยผมก็จำไม่ได้ด้วยอืมขอคิดแป๊บหนึ่งนะอ่าประตูด้านหน้าต้องทำแบบนี้ทุกคนนี่ต้องต่อแบบนี้ โอเคใช่เลยแบบนี้แล้วก็กระจกมันต้องเว้นกี่วะตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้านะทุกคนทางเข้าก็สองบล็อกแบบนี้มันจะเหลือช่องใส่กระจกประมาณหนึ่งช่องแล้วก็ปิดตรงนี้ไว้เลยโอเคปิดตรงนี้ไป ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าเนี่ยยังไม่มั่นใจกับตัวเองเลยเนี่ยว่าทำถูกหรือเปล่า ขนาดว่าทำเองแท้ๆก็ยังจำไม่ได้เลยเพราะว่าผมก็จำมาแค่ครั้งเดียวนะทำครั้งเดียว ไม่ได้จำเยอะอะไรขนาดโอเคแบบนี้แหละทุกคนตรงนี้แล้วก็ปิดไว้แบบนี้แล้วก็ตรงไหนอีกอืมด้านบนตรงนี้ด้วย ปิดไว้หนึ่งช่องแล้วก็เว้นไว้ตรงนี้ใช่เลยทุกคนแบบนี้นี่แหละ อ่าใช่เลยโอเคด้านหน้าก็ได้ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยที่เหลือก็แค่วางกระจกนะเดี๋ยวกระจกผมค่อยวางทีหลังแต่ก่อนอื่นเราต้องไปทำอ่าห้องสมุดด้านในกันก่อนมาเดี๋ยวเราจะทำห้องสมุดก่อนเลยตรงนี้ก็ปิดไว้แบบนี้เดี๋ยวด้านล่างตรงนี้ผมขอทำการขุดก่อนตรงนี้ก็จะต้องใส่บล็อกคอนกรีตด้วยนะแบบนี้เพื่อความสวยงามโอเค แล้วด้านบนตรงนี้ไม่ต้องทำอะไร แบบนี้แหละทุกคน โอเคมาเดี๋ยวเรามาทำห้องสมุดกันต่อ ด้านบนเดี๋ยวค่อยทำทีหลัง ด้านบนก็คงทำไม่ยากหรอก ด้านในห้องสมุดต้องต่อแบบนี้เพิ่ม ใช่เลยทุกคนต้องต่อแบบนี้เพิ่มประมาณสัก หนึ่งชั้นละกัน โอเคแบบนี้แหละ แล้วก็ด้านในตรงนี้ก็จะเป็นการวางสมุด เอ้ยใช่หรือเปล่า ไม่ใช่นี่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอ็น พี ซี มาทำไมล่ะเนี่ย รู้สึกว่าอยากจะอยู่บ้านใหม่นะเนี่ยดูดิ มากระโดดหน้าบ้านเฉยเลย แต่ตอนนี้ยังทำไม่เสร็จหรอก หรือมาบอกผมว่าตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้ว อ้าวใช่เลย ตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้ว ผมขอคิดด้านในก่อนว่ามันต้องทำไง อืม ผมว่าก็ต้องทำแบบนี้ทุกคน ตรงนี้ก็ปิดไปนะด้านในตรงนี้เนี่ย ปิดไปแบบนี้เลย ด้านในก็ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะ เดี๋ยวค่อยหาท็อตมาปิด โอเค ต้องแปะบล็อกคอนกรีตให้มันเต็มตรงนี้ไปก่อน ตามจริงมันก็ไม่ใช่บล็อกคอนกรีตสีขาวหรอกทุกคนทั้งหมดนี้เนี่ย มันจะเป็นบล็อกคอนกรีตสีดำประมาณสักครึ่งหนึ่งนะ บล็อกคอนกรีตสีดำหลังคาด้านบนแล้วก็ด้านหน้าตรงนี้ แต่ผม หาบล็อกคอนกรีตสีดำไม่ทัน ผมก็เลยต้องใช้เป็นบล็อกคอนกรีตสีขาวแบบว่าทั้งหมดเลย มันก็มีอยู่แค่นี้แหละทุกคน บล็อกคอนกรีตสีดำเนี่ย มีอยู่แค่นี้ผมก็คิดว่ามันไม่น่าจะพอ ก็เลยต้องใช้เป็นบล็อกคอนกรีตสีขาว ไม่ยังเตียงนอนผมนอนทำไมล่ะเนี่ย ผมว่าแล้วทำไมมันถึงมายืนตรงนี้ เตียงนอนมันอยู่ตรงนี้นี่เอง มันไม่มีสองเตียงนอนนะ ผมว่ามันน่าจะเป็นตอนที่ผมได้วางเตียงนอนไว้ตรงนั้นอย่างแน่นอน แล้วทีนี้ เอ็น พี ซี มันเกิดสองตัวไง พอขุดเตียงนอนออกแล้วมันก็ไม่มีเตียงนอนนอน เดี๋ยวผมว่าผมค่อยไปทำเตียงนอนไว้แถวๆบริเวณนั้นละกัน ประมาณสักเอ่อเที่ยงวันหรือเปล่า มันจะมี เอ็น พี ซี แบบว่าเดินลงมาจากบ้านหลังนี้คือบอกเลยว่าเยอะมาก ประมาณสักสี่ห้าตัวได้เดินลงมาเป็นแถวเลย มายืนอยู่ตรงระฆังเนี่ย แต่ตอนนี้ยังไม่เห็นนะ บ้านต้นไม้ของผมก็ได้กลายเป็นบ้าน เอ็น พี ซี เป็นที่เรียบร้อย ประชากรคือบอกเลยว่าเยอะมากๆเลย โอเคมาเดี๋ยวผมก็จะเริ่มวางบล็อกคอนกรีตกันต่อเลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้วางผิดตรงนี้วางผิดขุดออกโอเค ผมว่าผมต้องไปหาโคมไฟแล้วนะเนี่ย ผมก็อยากจะไปแลกโคมไฟอยู่นะ แต่โคมไฟของผมไม่สามารถแลกได้ ตอนนี้ emerald ผมไม่มี แล้วก็กระดาษก็ไม่มีด้วย ผมยังไม่ได้ไปฟาร์มเพิ่ม เอาล่ะทุกคนด้านในก็จะประมาณนี้แหละ แล้วก็ปิดบล็อกคอนกรีตตรงนี้ไว้ด้วย โอเค ปิดบล็อกคอนกรีตไว้แบบนี้ โอเค ตอนนี้ห้องสมุดด้านในก็ได้ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ว่าแต่ผมเอาไอ้นี่มาพอหรือเปล่าเนี่ย หมายถึงว่าบล็อกสมุดเนี่ย ก็ไม่น่าจะพอนะดูดีมีแค่ ยี่สิบสี่ ชิ้น มาทุกคนได้เวลาที่ผมจะทำขั้นตอนต่อไปนั่นก็คือการใส่กระจก ผมก็จะทำอ่ากระจกตรงนี้กันก่อน กระจกด้านซ้าย โอเค วางไปแบบนี้ ผมก็จะใช้กระจกเป็นแผ่นแบบนี้นะ โอเค แล้วก็ตรงนี้ด้วย แล้วก็ตามด้วยหน้าต่าง หน้าต่างหรือประตู ประตูสิ นี่มันหน้าต่าง นี่มันประตู ผมก็ได้เตรียมประตูมาไว้เป็นที่เรียบร้อย นี่เลย โอเค ประมาณนี้แหละสองบาน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้าไปทำไมแล้วเนี่ย ออกไปก่อน ถ้าผมตีผมจะโดน iron เอ้ย เดี๋ยว น่าจะโดนซอมบี้ตีนะ แล้วเลือดเหลือน้อย ผมว่าก็น่าใช่แหละ ใช้ประตูตีทีเดียวตายเฉยเลย โอ้เสียดาย ไม่น่าไปทำเลย ตอนแรกผมคิดว่าผมแค่สะกิดเฉยๆนะ สะกิดทีเดียวถึงกับร่วงเลย อืม บล็อกสีม่วงโอเค บล็อกสีม่วงนี่ผมจะเอามาทำอะไรก็เอามาทำขอบๆตรงนี้นะ นี่เลยทุกคนขอบแบบนี้ แล้วก็ด้านในด้วย ด้านในโอเค มาทุกคน เดี๋ยวผมขอใช้เวลาวางด้านบนตรงนี้ก่อนสักครู่แล้วกันนะ เดี๋ยวตัดมาอีกทีตอนที่ผมทำเสร็จ ก็ขอตัดเลยแล้วกันนะ มันก็ไม่มีอะไรหรอก ก็แค่การวางบล็อกด้านบนเฉยๆ ตอนนี้หลังคาก็ได้ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยมีอยู่หนึ่งที่ที่ผม ได้ทำผิดพลาดไปก็ตรงนี้นี่แหละมันก็ไม่มีอะไรมากหรอกขุดกระจกออกหนึ่งบาน แล้วก็วางบล็อกคอนกรีตแบบนี้หนึ่งอันโอเค ต่อไปสิ่งที่ผมจะทำนั่นก็คือตรงนี้นะต้องทำเป็นขอบแบบนี้ด้วย ต้องทำแบบนี้เพื่อความสวยงามก็ใช้บล็อกแบบนี้ทำมันก็สวยงามดีนะบล็อกสีม่วงเนี่ยตอนแรกก็เกือบลืมเหมือนกันนะว่าต้องใช้บล็อกนี้ทำขอบตรงนี้ด้วยทำไปทำมาก็เลยคิดได้ก็ต้องมาทำด้วยโอเคตอนนี้ก็ ใกล้จะเสร็จแล้วเหลืออีกนิดเดียวผมว่าน่าจะวางแค่ของแต่งบ้านก็น่าจะเสร็จเลยนะเนี่ยแล้วก็โคมไฟด้วย ผมจะไปหาโคมไฟที่ไหนวะเนี่ยก็คงต้องหาแถวบริเวณนี้แหละผมรู้สึกว่าห้องนอนมันดูสูงไปก็ต่อเติมแบบนี้ด้วย มันดูสูงไปนะโอเคแบบนี้แหละต่อไปก็ทำด้านในตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นห้องสมุดแต่ผมว่าเอาไว้ทีหลังดีกว่าเดี๋ยวผมมาทำเตาเผาตรงนี้กันก่อนเลยโอเคมา ขอไปหาของแต่งบ้านก่อนเดี๋ยวเก็บบล็อกคอนกรีตไว้ก่อนเลยบล็อกคอนกรีตก็เก็บไว้ที่เดิมผมก่อสร้างตรงไหนผมบอกเลยว่ารกทุกที่ผมก็ได้เอาของฝั่งนู้นไปเก็บไว้เป็นที่เรียบร้อยนะจากที่มันอยู่ในกล่องฝั่งนู้นที่มันเป็นขยะเนี่ย บอกเลยว่ารกมากๆเลยใช้เวลาเก็บตั้งนานกว่าจะแยกได้แต่อันนี้มันก็มารกอีกแล้วเนี่ยแต่มันก็ไม่รกเท่าไหร่นะก็แค่นี้เองไม่รกหรอก มาเดี๋ยวผมขอเอาของพวกนี้ไปวางกันก่อนเลยแล้วก็ แล้วมีอะไรอีกบ้างเนี่ยที่ผมต้องการเออมีอีกหนึ่งอย่างมัน craft ยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวผมต้องลองดูก่อนก็จำวิธีการ craft ไม่ได้มันเป็นกล่องเก็บของแบบแนวนอนอ่ะผมก็จำชื่อไม่ได้แล้วมันเรียกว่าอะไรวะ โอเค craft มาประมาณสักห้าสิบสี่ craft เอามาประมาณสักสามบาเรลนั่นเองผมจำชื่อไม่ได้โอเคมาเดี๋ยวผมก็จะเอามาวางตรงนี้ก่อนตรงนี้ก็จะวางบาเรลเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยววางแบบนี้หรือเปล่าเนี่ยโอเคใช่เลยแบบนี้แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ก็จะวาง trapdoor แต่ตอนนี้ผมต้องการบล็อกคอนกรีตอันนี้เราก็จะวางเตาเผาเหล็กแล้วก็เตาเผาเนื้อเตาเผาธรรมดาแล้วก็ด้านล่างตรงนี้ขอขุดสักหน่อยละกันต้องเปลี่ยนเป็นบล็อกคอนกรีตนะเพื่อความสวยงามตอนนี้มันยังมองเห็นเป็น stone อยู่แบบนี้แหละแล้วก็ด้านล่างไม่ต้องต่อเติมอะไรแล้วก็ปิดด้วย trapdoor โอเคแบบนี้เลยตอนนี้ของแต่งฝั่งนี้ก็ได้ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยต่อไปก็ห้องนอน ห้องนอนตกแต่งแบบนี้เลยไม่ต้องทำแบบว่ายุ่งยากอะไรมาก อืมแล้วก็บนหัวนอนตรงนี้ต้องทำเป็นอะไรวะเนี่ย เออบาเรลอีกประมาณสักสองอันเดี๋ยวผมต้องไป craft barrel กันแล้วก็ไปวางด้านในผมก็จำวิธีการตกแต่งบ้านไม่ได้แล้วด้วยนะ มันก็จำไม่ได้แหละโอเคตรงนี้ก็ทำแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้ทำไงวะเนี่ยอืมก็ เดี๋ยวนะ ผมว่าห้องมันแคบไปหรือเปล่าเนี่ย ก็ไม่แคบนะทุกคนก็จะประมาณนี้แหละตรงนี้ต้องขุดออกแล้วก็ใส่เป็นบล็อก slime light โอเคเดี๋ยวขอไปเอา slime light ก่อนวางบล็อก slime light ด้านในแบบนี้แล้วก็ปิดแบบนี้เลยทุกคนนี่เลยปิดแบบนี้โอเคตรงนี้ก็ได้ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อย เนี่ยผมยังงงกับตรงนี้อยู่เลยมันต้องทำยังไงวะผมก็จะวางบล็อกแบบนี้แล้วกันนะทุกคนนี่แบบนี้เลยโอเคก็จะประมาณนี้แหละด้านในตรงนี้เนี่ยต่อไปเราก็จะมาทำห้องสมุด ห้องสมุดประมาณนี้หรือเปล่าเนี่ยอืมก็น่าจะประมาณนี้แหละเออแต่ผมว่าตรงนี้มันดูแปลกๆนะเดี๋ยวผมว่าผมขอแก้ไขตรงนี้ละกันนะทุกคนตรงนี้มันดูแบบแปลกๆนะมันดูแบบมันดูชิดเกินไปเดี๋ยวผมต้องทำการเคลียร์พื้นที่ใหม่ก่อน ต้องเว้นไว้ประมาณสักหนึ่งบล็อกละกันเออแล้วขวานผมอยู่ไหนวะเนี่ยเอาละทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ทำการแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยก็จะแบบนี้เลยก็ดูสวยขึ้นนะจากตอนแรกที่มันติดกันเกินไปตอนนี้ก็ได้มืดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอ็น พี ซี เมื่อกี้หายไปไหนแล้วเนี่ยมีแค่หนึ่งตัวตัวนี้หรือเปล่าที่มาอยู่ตรงนี้กับ เอ็น พี ซี ตัวที่ผมตีไปเนี่ย ก็น่าใช่นะทุกคนแล้วไปทำอะไรตรงนั้นวะเนี่ย ไปเหยียบแปลงข้าวผมพังหรือเปล่าก็คงไม่เหยียบแปลงข้าวผมพังหรอกโอเคเดี๋ยวผมขอนอนก่อน ตอนนี้ผมไม่สามารถนอนได้ทำไมแล้วเนี่ย ผมว่าผมต้องบินขึ้นไปนอนด้านบนนะเพราะว่าด้านล่างมีซอมบี้ ไม่เป็นไรนอนที่บ้านหลังนี้ก็ได้ เป็นอะไรที่ยุ่งยากมากเลยเนี่ยในการนอนของผมเนี่ยโอเคเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ็น พี ซี มาได้ยังไงตอนแรกก็หายไปแล้วไม่ใช่เหรอบางทีก็หายบางทีก็มาอะไรของมันวะเนี่ย เอ็น พี ซี เนี่ย โอเคมาเดี๋ยวเราจะไปทำบ้านให้เสร็จกันต่อเลยตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะทุกคนเหลือแค่ห้องสมุดนี่แหละผมว่าผมต้องไป craft บล็อกแบบนี้มาอีกแน่ๆเลยเนี่ยดูดิ มันก็ใกล้จะหมดแล้วด้วยตอนนี้เหลืออยู่แค่แปดชิ้นบล็อกนี้ผมไม่สามารถขุดได้นะผมต้องใช้ที่ขุด silk touch หรือเปล่าโอเคน่าจะขุดได้นะโอเคได้เฉยตอนแรกก็นึกว่าจะขุดไม่ได้เดี๋ยวผมว่าผมวางบล็อก slime ไว้สักหนึ่งอันแล้วกันนะ เพื่อเพิ่มแสงสว่างต่อไปก็วางตรงนี้เลยโอเคแบบนี้บล็อกสมุดมันไม่พอนะทุกคนเดี๋ยวผมต้องไป craft เพิ่มผมต้องไปตัดอ้อยก่อนเดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องเก็บของที่อยู่ในตัวก่อนเลยเก็บไปให้หมดเลยอันนี้ก็เก็บโอเคมันทุกคนเดี๋ยวผมขอทำการขุดอ้อยก่อนเลยแล้วกันนะเดี๋ยวตัดมาอีกทีตอนที่ผมขุดเสร็จเลยเอาล่ะทุกคนตอนนี้ผมก็ได้สมุดมาทั้งหมดหนึ่งชุดอีกห้าสิบสี่ชิ้น หนังวัวมีประโยชน์ก็ตอนนี้นี่แหละตอนแรกผมคิดว่าผมจะทิ้งหนังวัวไปตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะ แต่ยังดีที่ผมยังไม่ได้ทิ้งเนี่ยมาเดี๋ยวผมขอคราฟเป็นบล็อกกันก่อนเลยไม้พอหรือเปล่าวะเนี่ย ก็น่าจะพอนะได้แปดชิ้นแล้วก็คราฟไม้นี่มาให้หมดเลยแล้วกันนะคราฟเป็นไม้แปรรูปโอเคก็น่าจะพอแหละมาเดี๋ยวเราจะไปวางกันต่อเลยเดี๋ยวผมหาของที่ผมจะไปตกแต่งภายในก่อน ของที่ผมเก็บมาเมื่อกี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะอันนี้ก็ไม่มีอะไรโอเคก็เหลือแค่วางโต๊ะ enchant แล้วแหละโอเควางแบบนี้ ผมจะไปหาโคมไฟที่ไหนวะเนี่ยต้องใช้เหล็กแล้วแหละแต่เหล็กผมก็ไม่น่าจะมีนะทุกคนเพราะว่าเหล็กผมไม่มีเฮ้ยเดี๋ยวนะผมจำได้ว่าผมมีเหล็กเดี๋ยวผมต้องไปเอาเหล็กก่อนเอ้าเฮ้ยเดี๋ยว เอ้าไม่พอเฉยเลย ตอนแรกก็นึกว่ามันจะพอมันขาดอยู่สี่ชิ้นเนี่ย ตอนแรกก็นึกว่ามันจะพอเดี๋ยวผมว่าผมต้องไปตัดไม้เพิ่มนะ เดี๋ยวขอไปตัดไม้เพิ่มก่อนดีกว่าก่อนที่ผมจะไปตัดไม้ที่ผมต้องมาดูในกล่องเก็บของบางทีอาจจะมีที่นี่ก็ได้อืมในนี้มีเหล็กอ่ะนี่ไงมีเหล็กแค่เจ็ดอันเองไม่น่าจะพอนะเดี๋ยวผมว่าผมต้องไปดูเหล็กก่อน เหล็กในนี้มีหรือเปล่าขอดูก่อนเลยแล้วกันโอเคมาเดี๋ยวผมก็จะมาวางกันต่อเลยวางไปตอนนี้ก็ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ตามด้วยโต๊ะ enchant โอเคแบบนี้เลยทุกคนตอนนี้ก็ได้ทำห้องสมุดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ก็เหลือแค่อยู่อย่างเดียวแล้วนั่นก็คือโคมไฟนั่นเองต้องขุดทอดออกก่อนมืดหรือเปล่าวะเนี่ย ก็น่าจะมืดนะโหมืดเลยมาเดี๋ยวผมขอไปครับ โคมไฟกันก่อนเลย ผมก็ได้ลองไปเปิดกล่องที่โกดังเก็บของแล้วแหละ ไม่มีเลยไม่เหลือ โอเคมาเดี๋ยวผมขอเผาเหล็กกันก่อนเลย ผมจะเผาที่นี่ทำไมหรอ เพราะว่าบ้านที่ผมทำเมื่อกี้ก็มีที่เผาเหล็กอยู่นี่ เดี๋ยวผมต้องปิดตรงนี้ไว้ด้วย ลืมปิด อ่านี่ไงต้องปิดแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็ต้องปิดด้วยนะ โอเค ปิดไปแบบนี้แหละ ตอนนี้ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ผมใส่ประตูดีหรือเปล่า ผมว่าผมไม่ใส่ประตูดีกว่า ก็ปล่อยให้มันเป็นแบบนี้แหละ โอเค ตอนนี้ก็ได้ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ ห้องด้านใน มันต้องใช้โคมไฟเท่าไหร่วะเนี่ย ต้องใช้โคมไฟแปด อืมแปดชิ้น ตอนนี้ได้หรือยังเนี่ย ตอนนี้ได้เหล็กมาทั้งหมดสิบสี่ เดี๋ยวต้องไป craft โคมไฟก่อน โอเค ตอนนี้มีโคมไฟทั้งหมดสิบแปด เดี๋ยวจะเริ่มวางจากตรงนี้ก่อนเลย วางทีละมุม เพิ่มแสงสว่างให้กับบ้าน ตอนแรกก็กลัว monster มันจะมาเกิดอยู่นะห้องมืดๆแบบนี้เนี่ย ตอนเด็กๆผมจำได้เลยผมทำห้องสมุดแบบนี้แหละ และผมไม่ได้แปะท็อตไง อยู่ดีๆ creeper มันก็เข้าไปเกิดเฉยเลย พังกันเลยทีเดียว ผมจำได้เลยตอนเด็กๆที่ผมเล่น เล่นไม่ค่อยเป็นด้วยแหละตอนนั้น โอเคก็จะประมาณนี้แหละทุกคน ด้านในบ้านก็ได้ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ไม่มีอะไรมากนะ บ้านหลังนี้ผมบอกเลยว่าทำง่ายมากเลยเนี่ย มันจะยากอยู่แค่อย่างเดียวนั่นคือการขุด การขุดบล็อกตรงนี้เนี่ยทำยากสุดแล้ว เดี๋ยวในอนาคตผมจะทำอ่าพื้นตรงนี้ให้มันเป็นบล็อกคอนกรีตให้หมดเลยนะ iron golem ตัวนี้ก็น่าจะโดนทำลายในไม่ช้านะ โดนซอมบี้จัดการซะมากกว่า โอเคทุกคนก็จะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการเล่นเกม Minecraft part นี้เนี่ยก็มีแค่การสร้างบ้านเฉยๆสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วผมก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับทุกคน โอเคทุกคนสำหรับเกม Minecraft เอาชีวิตรอด part นี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก็ไว้รอติดตามต่อใน part ต่อไปเดี๋ยว part ต่อไปผมจะมาเล่นต่อก่อนไว้รอติดตามผมได้เลยสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม